สบายดีพ่อใหญ่ซื้อหยังพ่อใหญ่นี่
เคน
พ่อใหญ่เคน
เออ
เออบ้านอยู่บ้านหยัง
โดนกอง
บ้านดอนกองเนาะนี่เนาะ
เออเออเออ
บ้านดอนกองเมืองอาจสะพรเด้อพี่น้องเอ้ยแขวงสะหวันนะเขต
อืม
นี่เพิ่นเป็นลายแค้นเป็นเบิดลายแค้นหยังก็ได้
อ่า
หักม่วนบ่ม่วนบ่จัก
เออ
หักเป่าขึ้นไปนี่คักโลด
เออ
เออ มา
อันทำอยู่ละโอแล้ว
เออ
นั่นมันก็เล่นเต้นอยู่เลย
จัก แม่น
เออ
จักจักปีแหละพ่อใหญ่นี่
โอ้หกสิบสามปี
หกสิบสามปี
เอออายุนะ
มาคือยังผู้รอด้วยว่ะอืม
อันนี้ว่าแล้วคอยกับผมไม่คนมาเป็นพนกพญา
เออ
ร้อยอยู่อยู่สุขภาพบ่ได้ไปเจ็บเป็นไข้
เออ
ได้
เออบัดมีบุญมีงานแหละเขาช่วยไปเป่าบ่เนี่ย
เขาอยู่บ้านนอกเขาเยอะไปงานบุญแจ้งบุญหรือบุญใหญ่บุญเตเขามีหมอคลาหมอลำมันมีหมอแคนเลยเขาโทรมาเขาเก็บไป
เออเลยไปไปเป่าให้เขา
บอกให้เขาเขาลำเขาจ้าง
เออ
สามแสนสี่แสน
เออก็ไป
อันนั้นแหละมันคือจุดแจ้งไป
เออ
ให้ก็อยู่ซื่อ
แม่นเอาติดต่องานเพิ่นได้เด้อนี่เด้อบ่อยู่บ้านดองกองมาหาบ่โลด
ๆเออ
อืม
ได้
เอออย่าอย่าได้หมอแคนหมออันนี้แล้วหมอลำนี่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสอกให้ดอก อืมจะได้ไปได้ไปได้ประเทศไทยอืมภาคอืมเสียงแคนเพิ่นนี่อืมคันเอาเขาลำโพงมันดังคักอยู่ดอกเนาะอืม
เออไปเลยไป
เออเสียบใส่ตู้ใส่ตู้ใส่หยังเนาะ
แอบมาเลยเปิดแอบมันก็กู้โลทรโคงอันนี้นะ
เออ
ไปปะเครื่องหันเครื่องใหม่หันแล้วก็โอ้ย
อืม อืม
เอามาใช้เอามาใช้เลยล่ะคือคนแขนมาเนี่ยนะ
น่ะ น่า
มานั่นมานี่นะนะ
เอ้ยโยนั่นละว่ะ
อันนี้
เออ
บ่ได้ดังบ่บ่ได้เอาเขาบ่ดังบ่เช็คเช็คแขน
เออดังดังกัน
เออเปิดทางเบิ่ง
เออ
มันสิเป็นทางบ่
ไป เออไผไผจากเบิ่งนี่ไปเบิ่งเด้อเด้อ YouTube เด้อนี่บ่าววีลาวเขาไปเบิ่งโลดนี่
เออ
นี่ไปเบิ่งติดตามพ่อใหญ่อยู่นี่แหล้ว
ดอนกอง
นี่บ้านดงกองนี่เดี๋ยวสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งอีก
เช็คแขนเพิ่นเป็นตะพังบ่หรือบ่เป็นตะพัง
เออโอเคเอาไปเบิ่งเออเลยตั้งไว้ตั้งไว้อืมสารวันเด้อสารวันหน่อยว่าสารวันโอ้สารวันได้เด้อ จังจังหวะผู้ไทยเด้ผู้ไทยเด้
ฮะ
ผู้ไทย
เอาเป้าก้อนแล้วได้บ่
เออผู้ไทยบอกก่อนแล้ว
ฮะ
สารวัน
สารวัตร
คอนสวรรค์บ่นี่
ฮะ
โอ้คักนี่คอนสวรรค์นี่ เออ เออคอนสวรรค์นี่เนาะ บัดอันนั้นนี่อันมหาไซมหาไซ มหาไซบ่นี่ เออ เออมหาไซเนาะ บ้าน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 ซอกเด้ เออ อันนี้มหาไซเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเอาเพิ่นสิเอาบันซอกเด้อบาดนี่
บ่บ่บ่
ฮะเอาจังไว้ยัง เออ นี่บ่ซอกบ่นี่ อืม เออ เฮ็ดแล้วบาดนี้เฮ็ดแล้ว อืม เออ <laughs> อ่าคักคัก เออ แข็งแห้งลีใช่ไหมไงนี่
ไป
อืมสักของได้อยู่ อืม ก่อน แข็งแห้งเด้อไม่ใหญ่เด้อ อืม เออคักคักคักคอยพุ่นบรรณาเขาสิมามาเล่นอีกบัด คักนี่กูไม่ใหญ่นี่ นี่
ใครเอาใครเอา
ใส่หูใส่หูผู้เฒ่านี่ เด้อพี่น้องเด้อ
ใช่เลย
แข็งแห้งขนาดได้ไม่เท่านี่กับผู้เฒ่านี่ บ้า ไม่ได้บาทนี่
บ่แม่ได้โพค่อยนี่นะ
ฮะ
ค่อยนี่บ่มีโพโพตาย
มุ้ยโพโอ้
เดือดแต่ชื่อ
อืม
มาลิ้นชื่อ
เรามาลิ้น
เร็วชื่อ
เออ
คิดว่าเขามาคือกันแท้สะ <laughs> โอ้
มาลิ้นชุคนชุไป
คือและไอ้
อืม
ให้ไปด่าบุเป็นเลยไป
เอ อแล้วมาอยู่กัน
เออ
ไอ้น้องเดียวคือนั่นแหละ
คน เออ
อันนี้ก็ลูกอีลุง
คอยจะ คอยจะไปเป๊ะเป็นรอยชักเท้าไป
เดี๋ยวไป ชักต่อไป
อืม
มา อายุจักปีเลยมันฮอดร้อยแล้วบ่
อ่า
ฮะ
คอยจะบอกจื้อแม่คอยใจป้าจะยังน้อย
อืมลืมที่ลืมแดนแล้ว
อืม
คนบัดลูกไปใช่บ่ใช่ไปให้ไหมนะ
ลูกนั่น ลูกคอยน่ะผู้ลาน่ะมีมาเฮินเข้าไปน่ะ
เออใครอยู่ซะคิดว่าอยู่ผู้เดียวโย
หมดแล้วเฮ้ยอยู่ใช่
เฮ้ย เออก็ยังว่าอยู่คือเก่งแท้วะ <laughs> คือจะเก่งแท้วะ เออ
ไปแล้วแหละเอาเมียก็ไว้ลูกแหละ
อืม เออ
เรียกเอาลูกมู่อย่างนี้นะ
อืม นั่นคักเลยเด้บัดนี้
อืม
อืม
ใช่เอา
แล้วพระพระ อืมก็เลยเพิ่นจะเห็นบ้านเก่าๆมาว่ามาพี่น้องบ้านดอนกองเฮานี่บ่อึดว่ะ
เอ
เออ
อ
อืม โอ้ยแข็งแห้งนี่เนาะ
อืม
นี่เด้อเฮือนเพิ่นเด้อนี่พุ่น ขากะลีพี่น้องเอ้ยมายามเพิ่นเด้อนี่ อืมเออ มื้อหน้าพุ่นแล้วเขาก็สิมายามอันนี้เขามาลองเบิ่งซื่อเด้อนี่ มาเลาะเบิ่ง อืม บ่ว่าบ่ได้ตั้งใจมาหรอกก็เลยขี่มาขี่มาเพิ่นฮอดเอ้าเขาว่าคือฮอดไวแท้ แตะกี้เขามาทางนี้นะทางทางเลขสิบนี่
ไปเอามือกินได้มาน่ะเด้อลูก
โดยโดยโดย
เอาหมดน่ะ
อืม
มันไปเบิ่งนี่ก็ได้บ่
ได้ยังไงนะ เอาวงดู
นะคุณจะใช้ผูกเอา
โอ้คนได้ในเฮ็ดพออยู่เด้เนาะ
เพิ่นมาแต่เก็บเห็ด
เออพอได้แกล้งอยู่เนาะ เอาเฮ็ดคักอยู่ รายการรายการ